ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Yamaha ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สาม ของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อนะครับ คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ หลายคนชอบไปฟิตหุ่น ฉะนั้นวันนี้ให้คุณผู้ชมมาดูแล้วกันครับว่าสาวๆ ซึ่งมีชื่อเล่นว่านางฟ้า ที่จะต้องมีคิวในการเดินแบบในช่วงเดือนธันวาคม เป็นงานเดินแบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นงานเดินแบบของชุดชั้นในชื่อดังซึ่งนางแบบแต่ละคนสละเวลาทั้งปีดูแลหุ่นให้ดี เพื่องานงานนี้มาดูกันครับว่าเบื้องหลังของหุ่นสวยไม่ใช่อดข้าว เบื้องหลังของหุ่นสวยไม่ใช่เล่นยาลดความอ้วน เบื้องหลังของหุ่นสวยแบบไร้สาร คือความพยายามอย่าง มหาศาล
นี่คือแฟชั่นโชว์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก หนึ่งปีมีครั้งและทั้งโลกต่างจับตา ผู้ชมทั่วโลกกว่า ห้าร้อย ล้านคน จะรอดูถ่ายทอดสด การเดินแบบที่เรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นโชว์ที่เซ็กซี่ที่สุด และอลังการที่สุดในโลก Victoria's Secret Fashion Show ปี สองพันสิบหก นี้จะจัดขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส บรรดานางแบบทุกคนที่ได้รับการคัดเลือกมาเดินแบบในงานนี้ ทุกคนจะถูกเรียกว่า Angel หรือนางฟ้า และบรรดานางฟ้าของ Victoria's Secret เหล่านี้ คือบุคคลที่ถูกยกย่องให้เป็นบรรดาตัวแม่นางแบบ ที่มีคนชื่นชมและติดตามมากที่สุดในวงการแฟชั่น เพราะพวกเธอคือความหมายของคำว่า สวยดั่งนางฟ้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาและที่สำคัญนั่นก็คือหุ่น บรรดานางฟ้าเหล่านี้ไม่เคยที่จะอดข้าวเพื่อให้ได้หุ่นผอมเพรียว พวกเธอจะเน้นเรื่องการออกกำลังกายเป็นหลัก เพราะพวกเธอทุกคนคือนิยามของคำว่า หุ่นที่สวยที่สุด คือหุ่นที่มีสุขภาพดีที่สุด การฟิตหุ่นราวกับนักชกที่เตรียมออกรบบนสังเวียน ไม่มีคำว่าอดข้าว แต่จะมีเพียงคำว่าทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับให้เพียงพอ ไม่เครียด จะทำให้คุณดูดี การมีวินัยจะทำให้คุณสวยดั่งนางฟ้า นี่คือสาเหตุว่าทำไมผู้หญิงทั้งโลกต่างชื่นชมบรรดานางฟ้าของวงการแฟชั่น